สำหรับการวันนี้ก็มีชื่อว่า Fun Check Make Sure นะครับผมบอกว่าเป็นเป็นเอ่อแคมเปญของ Sensodyne ครับ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาวันนี้ เพราะว่าได้บอกต่อสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนด้วย
ใช่ครับ เช็คให้ชัวร์ไม่ต้องกลัวเสียวฟันครับ
นี
เมื่อ่ กี้เห็นกินกันโอ้โหแบบแต่ละอย่าง
ใช่คือเป็นการแบบ คือจริงๆแล้วในงานเนี่ยจะมีให้เอ่อทดสอบในการว่าเสียวฟันไหมก็คือการให้
ใช่
กินไอติมแล้วก็กินแบบของเปรี้ยวของร้อนเนี่ยครับอืมไอติมจะเป็นของเย็น
ของร้อนใช่ครับ ก็จริงๆตอนแรกคุยกับพี่นิวว่า อย่าจริงจังนะเธออย่าจริงจัง นี่เกมแรกโอ้โห
ไม่ได้จริงจังไง
หมดก่อนใคร
ไม่แต่ว่า แต่ว่าพอดีพี่อาร์ตพี่พิกรเนี่ยเขาบอกว่าแบบเราเป็นตัวแทนของชาวโลกไงในการทดสอบการเสียวฟันเราก็ต้องแบบทำให้ดูว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์จริงตอนนี้เรากินอย่างตะกละตะกรามเนี่ยมันจะแบบเกิดการเสียวฟันไหมถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์
อ่า ครับ
Sensodyne แล้วมันจะรู้สึกไงเฮ้ยไม่เป็นไรใช่ครับ
ไม่เป็นไรเลยไม่ไม่มีอาการเสียวฟันใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับ
ในฐานะของพรีเซนเตอร์ได้มาเจอแฟนๆวันนี้
ดีใจมาก เพราะว่าทุกๆคนเห็นเขาใช้ ฮะ
หืม
เห็นเห็นเขาใช้เอ่อ product ของ Sensodyne รู้สึกว่าปลื้มใจมาก เห็นเขาแบบแท็กมาในโซเชียลอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราเองอ่ะเราเป็นผู้ใช้จริงแล้วเราเป็นผู้ประสบภัยจริงๆก็คือแบบเรามีอาการเสียวฟันจริงๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
ตอบก่อน
ครับ
ครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจที่มีคนใช้ product ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
ขอสามคำถามภาพรวมของงานนะคะ
ครับผม
โอเค ให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับงานวันนี้ก็ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มานะครับได้มาบอกได้มาบอกต่อสิ่งดีให้กับทุกคนก็คือยาสีฟัน Sensodyne เนี่ยมีสูตรมีหลายสูตรมากอย่างเช่นผมเองเป็นพรีเซนเตอร์ของ line product อ่า Multi Care นะครับลดอาการเสียวฟันอย่างเงี้ยอย่างเช่นของพี่เตที่พี่เตตอนนี้คือป่วย อยู่ใช่
Sensitivity and Gum ใช่ครับผมแต่ว่าของพี่เตคือก็เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ของพี่เตเป็น
เออ
Sensitive Sensodyne นะครับผม Sensitivity and Gum นะครับก็เป็นแบบลดการเสียวฟันเหมือนกันครับอืมแล้วก็ดูแลแบบตัวเหงือกตัวอะไรอย่างงี้ด้วยครับอืมซึ่งภาพรวมงานวันนี้ก็รู้สึกว่าก็สนุกครับเหมือนแบบได้มาเจอแฟนๆแล้วก็เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกันนะครับ สนุก แล้วเราก็มี pop-up ให้เมียให้ให้ทุกคนได้มาเช็คอาการเสียวฟันกันด้วยนั่นคือตรงด้านนี้เลยใช่
ใช่
แล้วสไตล์ของการกินของเรามันเปลี่ยนอะไรขึ้น
อืมสไตล์การกินของพี่นิวเป็นไงบ้าง
จริงๆผมกินเป็นคนกินเยอะครับแล้วก็กิน
เชื่อ <laughs>
กินเยอะกินกินอาหารค่อนข้างเร็วครับก็จริงๆก็อาจจะเป็นอีกอีกหนึ่งปัญหาก็เราอาจจะต้องแบบเคี้ยวอาหารให้มันช้าขึ้นอะไรอย่างงี้
ครับ อืม แล้วก็นอนกัดฟันด้วยเห็นบอก
ใช่นอนกัดฟันด้วยอืมใช่ใช่
ใช่ไหม ที่เธอบอกบนเวที
ใช่นอนกัดนอนกัดฟันเลยต้องใส่เขาเรียกว่า แบบ night guard หรือว่า
night guard night guard
splint ที่แบบเป็นตัวแบบ feel แบบอะคริลิกที่แบบครอบฟันเราแล้วทำให้มันแบบเวลานอนกัดฟันก็คือกัดอะคริลิกซึ่งอะคริลิกมันจะแบบมีค่าความแข็งที่มันน้อยกว่าฟันไงมันก็เหมือนแบบไปขูดเนื้ออะคริลิกแทนที่จะมาขูดเนื้อฟันเรา
ใช่ครับส่วนผมเองก็เป็นคนที่มีอาการเอ่อเสียวฟันมาก่อนตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยพอเราได้ลองไปหาหมอแล้วหมอเขาก็แนะนำให้ใช้ยาสีฟัน Sensodyne คือเป็นที่มันตรงจุดจริงๆคือยาสีฟันสูตรที่มันเกี่ยวกับลดอาการเสียวฟันจริงๆอย่างเงี้ยอาการเสียวฟันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม ภายในสองสัปดาห์เขาบอกว่าภายในสองสัปดาห์ใช่ไหม
ใช่ครับ ยังไงก็ฝาก Sensodyne ด้วยนะครับผมมีหลาย product มากอย่างที่ผมเองเป็นพรีเซนเตอร์ line product ของสูตร Multi Care นะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็ลองเช็คฟันตัวเองดูว่ามีอาการหรือเปล่าครับถ้าถ้ามีอาการต้องรีบแก้เลยนะครับผมฝากด้วยนะฮะ Sensodyne ครับ
ครับผม
อ่ะเอาติ้งก่อน
Outing outing
เต outing หรือเอาเตนะ
เอา
เอา outing
เอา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 ติ้งก่อนเอาติ้งก่อนเป็นไงบ้างกับ
outing outing ก็จริงๆก็เอ่อเมื่อวานในรายการ Live House ผมก็จะมีแบบพวกแบบภาพบรรยากาศภายในงานอะไรอย่างเงี้ยครับใครแบบยังไม่ได้แบบไม่ได้ดูภาพไม่ได้ดูอะไรก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับของ Live House ก็จะแบบมีภาพเขาเรียกว่าแบบเป็นเบื้องหลังที่แบบมาจากทางทีมงานเองถ่ายเพราะว่าไม่ไม่ได้แบบมีใครเข้าไปถ่ายใช่ไหมก็แบบมีของแบบเบื้องหลังเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
exclusive แล้วกันแบบเป็นแบบถ่ายทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็เอ่อถ้าถามว่าเป็นไงบ้างจริงๆก็ก็สนุกตามธรรมเนียมของเราเนาะก็แบบ
ก็ปกติ
ก็มีการเดินพาเหรดนะครับไหมครับอ๋อคือคอนเทนต์มันจะเริ่มตั้งแต่ตอนแบบเดินทางเลย
เออ
คืออยู่บนรถบัสกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อไปจนถึงเป็นพาเหรดแล้วก็จะมีแบบแบ่งสีแบ่งอะไรกันใช่ไหมครับปีนี้
ของพี่นิวอยู่สีอะไร
เอ่ออยู่สีฟ้าเป็นยูเรนัสครับ คือปีนี้จะแบ่งเป็นดาวเพราะว่ามัน
ผมอยู่
up and above ใช่ไหมมันก็แบบเป็นอะไรที่อยู่ข้างบน
ก็มองเห็นอยู่ข้างบนเลยของผมเป็นอยู่สีส้มครับวีนัส
ใช่ อืม วีนัสอืม
ซึ่งก็สนุกดีเวลาไปเที่ยว outing เราได้เจอแบบเพื่อนๆที่เราแบบว่าน้องๆที่เราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยเช่นเด็กใหม่เด็กเก่าอะไรอย่างเงี้ย
สนุกครับ ใช่ อ๋อใช่เพราะว่าจะมีแบบเด็กใหม่มาแนะนำตัวด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
คือเราก็จะมีโอกาสได้แบบ คือ คือบางทีอะเราทำงานกันเองจนแบบมีแค่ไม่กี่คนที่เจอกันวนเวียนวนเวียนจนแบบไม่ได้เจอน้องๆที่แบบเพิ่งเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
คือผมรู้สึกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้แบบทำความรู้จักกับน้องๆเด็กใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ขิงกันเก่งด้วยเนาะแต่ละทีมอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวมาก
คือต้องขิงกันขนาดนั้นน่ะเออทุ่มเทมาก
เอาน่ากลัวมาก ทุก
เรื่องการแต่งตัว outing นี่คือแบบ
ทุกคนจริงจัง
โห จริงจังยอมกันไม่ได้เลย
อืม
เออ
จริง
ยกเว้นนิว
จะเป็นนิวนิวคือยังไงเอาเอาทีมนี้นี่คือทีมมาลอยมา
ๆเธอเธอเธอ
ธีมธีมนี้ธีมนี้คือแบบอะไรก็ได้ที่ลอยอยู่บนฟ้า
อ่า
เพราะว่า up and above
อ่า
ใช่
ของของคู่ของคู่ของนิวเป็นยังไงลอยมายังไง
อ๋อของผมเนี่ยของเต้อะเป็นหน้าลอย แต่หลาย ๆ คนแบบ หลาย ๆคนแบบ
ดูไม่ออกเหรอ
ไอ้นี่ดูไม่ออกเพราะว่าปกติปกติแต่งหน้าลอยอยู่แล้ว
แล้วแต่ผมดูออกนะ ไม่ใช่
ปกติหน้าก็ลอยอยู่แล้วคนก็ดูไม่ออกเขาต้องออกมาเคลมตัวเองว่า เอ้ย นี่คือแต่งเป็นธีมหน้าลอยนะเออไม่ได้ตั้งใจทำให้หน้ามันลอย ใช่ของผมแต่งเป็นท้องฟ้า
ท้องฟ้าเหรอ
จริงเหรอสกาย
ใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็มีก้อนเมฆจบ
จบแค่นั้น
จบ จบ
ส่วนของผมเป็นแต่งเป็นแสงอุษาครับ
อ่า
คือจะเป็นอนิเมะนิดนึงเป็นในเรื่องของนารูโตะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเฟิร์สกับมิกจะเป็นคนที่จะคิดอ่ะอยากแต่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าไอ้มิกซื้อเลย
นารุโตะ อืม เอ๊ะ แล้วแสงอุตสาหมันบินบนท้องฟ้ายังไงมันแค่วิ่ง
ก็ วับไปวับมาไงเรามองขึ้นไปแล้วอ๋อแสงอุษาอยู่ข้างบนเออ feel นั้น
อ๋อ
feel นั้น
อืม ก็แถไปได้เนาะ โอเค
<laughs> อยู่จะพูดอย่างนี้นะ
โอเค โอเค
ครับประมาณนี้
อ่าสำหรับที่
อันนี้ที่แบบเป็นกินรี
อะไรนะ
ให้ใครใครที่สุดที่สุด
อ่ะ
จะเป็นของทีมงานครับ
ทีมงานใช่
จะมีทีมหนึ่งที่มันแบบแต่งเป็นไฟกินรีครับผม ซึ่งแบบ
เสาไฟกินรี
ถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ เอ้ยไม่ใช่ เออเสาไฟกินรีที่ ที่เป็นเสาไฟกินรีอะครับ เป็นสีทองแต่งเป็นสีทองทั้งทีมคือปีที่แล้วอ่ะเขาแต่งเป็นไอ้นี่เป็นภาพขาวดำ
ครับ
คือเขามีทีมของเขาเป็นทีมแบบ production เขาจะแบบแต่งเป็นแบบ ทีมเขามันมีประมาณเก้าคนหรือแปดคนใช่ครับ
ประมาณเออ เขาชนะมาแล้วสองปีแล้วก็ปี่นี้เขาก็ชนะอีก
ใช ซึ่งก็คือแบบ
อ่า
ปีที่สามแล้ว
คือผมไปถามเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็คือเอ่อของรางวัลเนี่ยได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ
เออทำไมมันเยอะขนาดนั้น
รางวัลมูลค่า แปดพันบาท
แค่นั้น
ใช่แต่ว่า
แต่ทุ่มไปล้านหนึ่ง
แต่ว่าแต่ว่าจ่ายไปหมื่นสองตอนนี้คือขาดทุนสะสมมา สามสี่ ปีแล้วก็คือขาดทุนสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอรอไปที่กำไรก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาประกาศงบอีกรอบหนึ่ง
เออ
ใช่
เออแล้วในบรรดาศิลปินด้วยกันอ่ะเราเราเราให้ใครเป็นที่หนึ่ง
ให้ใคร
คู่ไหน
ถ้าความหลุดน่ะ
ครับ
ให้
มาร์คปะ
ให้
มาร์คปะหรือ
เออให้ยายมาร์กมันหลุด
มามาร์คปากินมาร์คปากิน
หลุดไปแบบ
หลุดหลุดโลกไปเลยปีเนี้ย
หลุดไปเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขาว่ามีความ
เออ
create อะไรเงี้ยเป็นเป็นซูซูซูเปอร์แมนที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วอยู่แบบนานมากแล้ว
ใช
จนแบบส่ภาพขาดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอาจริงๆเขาชอบเขาชอบแต่งอะไรแบบนี้แหละเพราะปีที่แล้วเป็นกอลัมน์
เออ
อ่า
อืม
ก็คือแต่งทีไรก็จำไม่ได้ทีว่าเออเนี่ยคือมาร์ค
เอาดีๆทุกคนอ่ะมีแต่จะแต่งแบบเป็นเท่ๆหล่อๆแล้วนี่ฉีกมาทางนี้เลย
อ่า
เหมือนเขาค้นพบ
ไปทางไปทางตลก ถาโถมถาโถมก็
ครับผม
ก็ตอนแรกก็เอ่อนึกว่าแบบนึกว่านายจะไม่พอใจนายชอบ
จอยเวอร์ ถึงขั้นกับลงไอจี งงเหมือนกัน
คุณคุณถาโถม
ผู้ชาย
ครับ
ถาโถม
ไอ้นี่กันมากเลยสนุกสนานกันมากเลยคุณเตตะวันเลยรับไปเต็มๆความ
ใช่ ในวันน่าจะผมว่า
เออ
ที่นี่ยังไม่ได้ไปอัปเดตครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปอัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปดูรู้อีกทีครับแต่ว่าอาจจะเป็นแบบผมเดานะอาจจะแบบการเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบมีคนป่วยมีคนมีคนป่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมเห็นเห็นอยู่
อ๋อ พักผ่อนน้อย
แต่เขาโพสใน ไอ จี Story ไข้สามเจ็ดจุดเก้า
อ๋อตเตตะวันใช่ไหมใช่ตอนนี้เห็นว่าพุ่งขึ้นไปทำนิวไฮแล้วครับ
เออ โทรหาเพื่อนยังโทรหาเพื่อนยัง
ดูไฮแล้วเหรอ
<laughs> เอลเพราะว่า
นิวโทรหาเพื่อนยัง
มีมีโทรไปแล้วครับแต่ก็ยังคุยรู้เรื่องอยู่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่องอยู่ แต่
ไม่ปกติบอกว่าก็รู้สึกว่าก็คือมีมีไข้ครับมีไข้แล้วก็มีแบบอาการแบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะติดเชื้ออะไรเดี๋ยวผมไปอัปเดตอีกทีหนึ่งใช่แต่ว่าเขาบอกว่าอ่าอะไรนะเดี๋ยวรอให้ทางผู้จัดการนะครับเป็นคนตอบคำถามนี้ขอเรียนเชิญครับคุณแจ็คครับ
อ๋อ คุณแจ็คอยู่ไหนอ่
อ้าว
เออไม่มา
า แต่วันนี้อาจจะหนาเป็นพิเศษ
ใช่อะไร
เพราะว่าเธอมาแทนเขาเธอเธอ
มันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยเออเดี๋ยว
พอมาเสียบเลย ตำแหน่งพรีเซนเตอร์
งงใช่มาเสียไม่ใช่ไม่ใช่ ผัด
มาแต่
มาผลัดกันมาผลัดกันคือพอดี
เออ
ก็ถือว่าเป็นงานช่วยกันแหละ <laughs> เพราะว่า
เออ
เพราะว่าพอดีเพื่อนป่วยไหมก็เขาก็ถามว่าผมเดินบนลู่อยู่เลยผมเดิน
กำลังจะถามกำลังถามว่าเตรียมตัวทันยังไง
ผมเดินบนลู่วิ่งอยู่เลยเขาก็โทรมาบอกว่าเออพอดีคุณเตตะวันป่วยครับมาแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วผมว่าเออได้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 ไปได้ครับ
แน่นนะ
ใช
เออข้อมูลแน่นมาก
เอ่อก็ไม่กี่นะ
ใช่
เลยนะ
โชค
มันมันเตรียมตัวมา
ชั่วโมง
โชคดี
สักสามปีแล้วอ่ะ
เขาเตรียมตัวมาดี
โชคโชคดีครับโชคดีพอดีพี่ชายเป็นทันตกรรม
เออ
เออ
ครับ
การแข่ง
ทันตแพทย์
เขาจะ
ทันตแพทย์ไม่ใช่ทันตกรรม
แข่งขันบนเวทีเมื่อกี้ก็ทุ่มเทมากเกินหน้าเกิน่ตาพรีเซนเตอร์อีก
ใช <laughs>
เขาบอกแล้วว่าเขาจะเป็นคนต่อไป
อ่า
เป็นคนเป็นคนชอบกินไอติมครับเป็นคนชอบกินไอติมใช่
คุณเตเขาต้องหวั่นหวั่นแล้วไหมคะ
เออ
อะไรนะ
เขาต้องหวั่นหวั่นแล้วแหละ
มันไม่หวั่นๆเนาะผมบอกแล้วว่าสั่นคลอน
อ่า
ไม่ไม่แบบ
จะสั่นคลอน
อะไรนะ
เออ
เอ้ยแต่ไม่อยากพูดเองอะครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าติดต่อมาก็ยินดีนะคะ
ยินดีครับผมยินดีเพราะว่าเอ่อใน category นี้ยังไม่มีครับ
อ่ะย้อนกลับไปเรื่อง outing หน่อย หลาย ๆ คนโฟกัสหนุ่ม จี เอ็มถอดเสื้อยังไงคะ
นี่ไงคนนี้
อ่า พี่ถอดพี่นิวถอดพี่นิวถอด
อ๋อ ผมอะเข้าไปอยู่กับเขายังไงก็ไม่รู้คือตอนแรกอะแค่ไปเล่นว่ายน้ำกันแต่ว่าพอดีเห็นโอมใช่ไหมโอมนี่แบบหุ่นแบบโอ้โหแน่นมากโอมจอร์จก็คือแน่นแล้วฟอส
จอร์จ เออ
โอมจอร์จฟอสอะเขาเดินเล่นกันอยู่สามคนผมก็แบบเอ้ยพอดีก็เดินเดินไปปุ๊บอ่ะไปยืนคุยคุยคุยสักพักหนึ่งฉลามเอสก็เดินมาโอ้โหทีนี้คือแบบมีแต่คนแบบโหดๆ
เออ เออ ภูวินด้วยเอาภูวิน
เออภูวินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีแต่คนโหดๆก็
ครับ ก็เลยเดินเดินไปถ่ายรูป
กลายเป็น
เหมือนก็แต่ละคนฟิตมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะ
อยู่ๆก็ ไม่ไม่ไม่ทุกคนเขาแบบดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วครับนี่
อ่า
พูดซะรู้สึกผิดเลยอะ
อ่า
<laughs> ไม่เอิร์ธนี่เขาก็เขาดีตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
<laughs> ผอมลงผอมลงใช่เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น
ผอมลงใช่ไหมช่วงนี้อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าใครแซ่บสุด
อะไรนะ
เดี๋ยวว่าใครแซ่บสุดแต่ละคน
เออใครแซ่บสุดเหรอครับจริงๆก็น่าจะหุ่นเตตะวันนะ โห นี่เขาแบบ
อะไรก็เตตะวันเตตะวัน
แต่อ่ะไม่หรือไม่จริง
เราเห็น
อ๋อ
เออ
หรือไม่จริง
เตตะวันเขาแบบอกใหญ่อกใหญ่ใช่
เออ อกใหญ่มาก วันๆเล่นแต่อกนะ
เออกินไก่ด้วย
กินไก่ใช่
เหมือนล่าสุดเหมือนแบบ
มีคลิปมีคลิปหลุดออกมา
มีคลิปที่เราถ่าย
ที่เราถ่าย
ที่เราไลฟ์อ่ะเราไลฟ์สดอ่ะ
ที่เราถ่ายอ่ะ
ฮะ
เราไลฟ์สดแล้วแพนกล้องไปพอดี
เนี่ย
นี่จะถ่ายเหรอ
เออเราเราเป็นคนไลฟ์
อ๋อใช่
เราไลฟ์ไง
เออ
อ๋ออ๋อ
แล้วไปเจอกันกับ
เอาอยู่อยู่ตรงนี้นะ
กันกับเตอ่ะ
เออ
อะไรนะ
กันกับเต
เตกับการน่ะ
การกระเตอะยังไง
อัน อันอันนี้เขาได้มาออกกันพูดอะไรกันบ้างหรือยัง
อันนั้นไม่ ยังยังยังเราเราในฐานะ
ยังเหรอครับ แล้วผมต้องพูดเหรอ
<laughs>
ไอ้จริงเหตุการณ์วันนั้นไม่มีอะไรครับคือคือก็คือพวกเราก็อยู่อยู่กันในห้องแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็เอ่อพอดีเขาเรียกว่าไง ผมมาเล่นเกมกันอยู่แล้วก็อยู่ก็เขาพูดขึ้นมาว่าเอ๊ะอะไรเขาพูดว่า
มุมกว้างๆไปค่ะ
เออเดี๋ยวกล้องเห็นหรือเปล่า
เออ
แต่อ๋อไม่เห็นใช่ไหมผมก็เอามาดิแล้วเล่นเกมอยู่บอกอ้าว
<laughs>
ใช่ไม่
ตกใจไหมเราตกใจไหม
จัง
เอ่อ
จะ
หันหันไปพอดีอ่ะ
ตกใจที่เห็นแต่ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรมากมายหมายถึงว่าจริงๆคือคือสนิทกันแล้วก็อยู่กันอย่างนั้นอยู่แล้วครับไม่ได้มีแบบไม่ได้มีแบบเอ่อ
เออเรื่องการเล่นกันเลย
feel แบบที่ทุกคนแบบพิมพ์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วเขาตกคนตกใจไหมพอเราหันไปพอดี
ก็คือ ตกใจกว่านี่
<laughs> เป็นจังหวะช็อต
ใช่
feel ของเราเหมือนกัน
ใช่ก็เหมือนไป shot feel ตัวเอง shot feel เขา shot feel ทุกคน
เออ
จริงๆก็ก็ก็อ่าจริงๆก็ นั่นแหละก็ไม่มีใครผิดครับทุกคนเหมือนแบบ ก็สนุกเขาเรียกว่าเล่นเกม enjoy กันอยู่อะไรอย่างงี้ครับอืม
แล้วปกติหลังกล้องก็คือเป็น feel นี้
อะไรนะ
หลังท้องก็แบบเราเล่นกันแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่ปกติก็คือเล่นกันปกติคือด้วยความสนิทกันด้วยความอะไรอย่างงี้คือเล่นกันอยู่แล้วใช่หรือจะให้ทำกับเอิร์ธให้ดู
กันมาหลายปีนะ อ่าลองที่เราที่ดู
ใจเย็นนะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นคอมเมนต์ในแฟนคลับที่เขียนมาแล้วเรา
ก็มีมีคนทั้งเข้าใจไม่เข้าใจแหละเป็นปกติครับผมคือมันเหมือนอ่าเหมือนรูปหนึ่งรูปเราสามารถตีความได้แบบเป็นล้านล้านแบบอยู่แล้วครับแล้วแต่ใครจะแบบอยากจะแบบตีความยังไงได้แล้วแต่เลย
แต่วันนั้นคือเขาเล่นเกมเหรอ
เล่นเกมกันอยู่ครับเล่นแล้วก็แบบ
เล่นกันสองคน
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นกันอยู่จริงๆเล่นกันอยู่สามคนแต่ว่าอรรถพันธ์อ่ะคือคือเหมือนแบบเข้ามาเหมือนเป็นคือตอนแรกลีฟเขาไว้อยู่ที่ห้องแล้วเขาก็แบบชวนเขามาเล่นที่ห้องด้วยอะไรเงี้ย
สาม สามคน โอเคไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรเลยใช่
คราวหน้าเราต้องระวังปะ
อะไรนะครับ
เราต้องระวังไหมหรือว่าไม่เป็นไร
ต้องต้องทำไม
ใช่จริงๆต้องตัวเองคือนิวก็มีความผิดด้วยหมายถึงว่าตัวเองไม่ได้ระวังหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไร เวลาไลฟ์เวลาอย่างงี้คุณระวังคุณต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเห็น
เห็นเห็นตอ
เออ
<laughs>
นออน
เออ
อะไรอย่างงี้เออใช่ใช่ใช่ก็ต้องระวังครับ
โอเค
เย้ขอบคุณครับ
ครับ
เรื่องจะฝาก
อ่าสองสอง นิว นิวเอิร์ธ